รู้ ระดับนี้นะ หลวงพี่ก็เป็นห่วง ไม่ต้องห่วงมาวัดหูช้าง มาเลยเดี๋ยวช่วยกันดูแล ค่อยๆมา เดี๋ยวดู number เท่าไหร่ number นะครับก็เรียนเชิญชวนนะ เจิมมือเสร็จแล้ว ทำบุญ ซ่อมเมรุกัน นะครับการซ่อมเมรุการสร้าง เมรุเผาศพนี่ นะเปรียบเหมือนเป็นการสะเดาะเคราะห์ การกำจัดปัดเป่าสิ่งที่ออกไป สิ่งดี เรา ส่วนท่านที่จะทำบุญสร้างซ่อมเมรุเรียนเชิญขันตรงที่กำนันเทพยืนอยู่ นะต้นประป่าต้นนี้เดี๋ยวจะถวายวันที่ 12เบียร์แกหลายท่านมาสอบถาม ไม่มีจริงๆจริงๆแล้วมีแต่ว่าเรียกว่าเก็บเอาไว้เก็บไว้ลึกๆในใจถ้าท่านมีวาสนามีเขาเรียกว่า นะ คุณซ่อมเมรุ เรียนเชิญขันสีทอง ตามกำลังตามกำลังถนัดวันไหนถนัดเท่าไหร่ทำไปเลย ท่านพระอาจารย์บอกว่ามาน้อยๆแต่มาไม่ขาดสาย ทำบุญไม่ต้องเดือดร้อน วันนี้มีเท่าไหร่ขยับเข้ามา ตอนนี้อยู่คิวที่420นะ420ท่านที่ยังไม่ได้กินข้าวเชิญ ในครัวมี ข้าว แกงเขียวหวาน วัตถุมงคลตรงนี้นะ เดินเข้ามานะครับนี่ ดูแลกันให้ดี ไฟเฟย นะ เจ้าหน้าที่ดูแลให้เรียบร้อย ตอนนี้คิว400แล้วใช่ไหมพี่ปี
เนี่ยมานั่งตรงนี้เต็มเลย
เดี๋ยว401นะตอนนี้ช่างกำลังทำสีฉวีวรรณอยู่ นะครับก็เรียนเชิญนะ
นี่นะครับ
อ๋อคือเขาไหว้พระก่อนนะ
ใช่ครับเขามาไหว้พระ เขามาไหว้พระ
ไหว้พระก่อนแล้วค่อยฉก
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มาตีเนียนวนไปวนมาอยู่ตรงนี้นะครับเขาจะวนไปวนมาอยู่ตรงนี้เพราะคนมันเยอะนะครับพอคนมาแก้บนบ้างอะไรบ้างนะครับ เพียงแต่เราก็ได้แต่เตือนภัยนะครับได้แต่เตือนภัยไปเท่านั้นเอง ครับแบงค์พันแบงค์500มีกันแหละครับเพียงเราหมุนเก็บไปแล้ว แบงค์500มีแบงค์พันมีนะครับนี่เก็บแล้ว
อ๋อเมื่อกี้มีแบงค์พันใช่ไหม
มีครับแบงค์พันก็มีหลายใบอยู่แถบนู้นผมไม่ได้หมุนไว้แถบนู้นแล้ว
วันนี้มาวันที่3
นี่เราไม่รู้ว่าแบงค์ไหน เรายังไม่รู้ เพราะว่าที่ติดเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าแบงค์อะไร เนี่ยแหละครับแบบนี้แหละครับเนี่ย
น้ำมนต์ก็รอสักครู่
พอดีชักออกไปแล้วนะครับ มีอยู่5ก้านนี่ครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะยืนลักษณะนี้นะครับแล้วก็ลูบแล้วก็กำไปนะครับลักษณะนี้เหมือนกันในคลิปที่ทุกคนได้ไปนะครับ เขาจะลูบเสร็จแล้วนะครับลูบแล้วก็กำเลยแล้วก็ใส่กระเป๋าเลยนะครับลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ
วันไหนเหตุการณ์เกิดขึ้นวันไหนครับ
ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันไหน
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับเนื่องจากคนเยอะนะครับ แล้วเขาก็ มาถึงปุ๊บแล้วเขาก็เฉียวนะครับเหมือนก็ จะติดเงินแหละครับอย่างเงี้ยนะครับแต่เขาไม่เขากำนะครับแล้วก็หยิบแบงค์ไปแล้วก็ใส่กระเป๋าเลยนะครับแล้วก็เดินออกเลยนะครับแล้วมี
ไม่ได้
คนที่นั่งอยู่ตรงนี้เขาแอบถ่ายไว้นะครับแล้วก็ส่งให้นะ ครับ
คือแบบยืนเกาะตรงนี้เลยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ที่แรกเขามากราบมาไหว้ธรรมดาเนียนๆนะครับแล้วก็มาถึงก็มาลูบเอาตังไปนะครับ
เอาไปประมาณกี่บาทนะผู้ใหญ่
ไม่ทราบครับไม่ทราบแต่มันมีก้านธงที่ว่างอยู่หลายก้านครับ ที่ว่างอยู่เนี่ยเธอดึงไปแล้วนะครับก้านธงจะเป็นลักษณะเนี้ยเวลาไม่มีสตางค์นะครับเนี่ยสมมติว่าจะเป็นลักษณะนี้เวลาตังค์ออกไปแล้วนะครับมันก็มีว่างอยู่หลายก้านนะครับ
ก็น่าจะเด็ดไปเยอะอยู่นะ
ครับครับ ก็อย่างเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยสามารถดึงได้ทีละเยอะๆนะครับเนี่ยดึงไปผมก็หลุดตามมืออยู่แล้ว ให้เขาดึงแล้วเขากำไว้เลยนะครับเขาดึงเสร็จเขากำไว้เลยนะ
กำลังขัดสี
แต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะเพียงแต่เตือนไว้ว่าต่อไปอย่าทำแบบนี้นะครับปกติเดือดร้อนมาเราช่วยอยู่แล้วนะครับอย่าทำแบบนี้ให้เห็นอีกเลยนะครับเพราะว่า มันผิดกฎหมายด้วยนะครับถ้าหากว่าคุณเดือดร้อนคุณบอกเราดีกว่านะครับ ถ้าเดือดร้อนเราบอกเราพระอาจารย์ก็พร้อมที่จะช่วยอยู่แล้วนะครับถ้าทำแบบนี้มันไม่ดีนะก็เลยขอร้องมาขอความร่วมมือมานะครับ
แล้วอย่างนี้หลวงพ่ออะไรเขาจะแจ้งความอะไรไหมเนี่ย
ไม่แจ้งครับไม่แจ้ง
ก็คืออยากจะเตื
ถือว่า แค่เตือนเฉยๆครับถือว่าเขาอาจจะเดือดร้อนเขาไม่เดือดร้อนเขาคงไม่ทำเขาคิดแค่นั้นนะครับ เราก็ถือว่าเราก็อุทิศให้ไปนะครับอุทิศให้ไปแต่เราไม่ได้แจ้งความ
คือวัดตอนนี้เห็นคนเยอะเลยจะเยอะแบบนี้ทุกวันไหมครับ
นะครับ ทุกวันครับทุกวันถ้าวันอาทิตย์จะมากกว่านี้นะครับอย่างพวกนี้จะมากกว่านี้หลายเท่าครับ เพราะว่าคนที่จะเอาก็จะเลือกวันอาทิตย์ซึ่งคนจะแน่นไม่มีที่ว่างเลยนะครับ
แล้วทีนี้จะมีการป้องกันยังไงอะครับ
ก็คือเราก็แค่ขอความร่วมมือปกติเราก็ต้องเก็บนะครับที่พอดีวันเมื่อวานว่าวันอาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้เก็บมันจะมีตั้งอยู่หลายต้นนะครับ นี่เราเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็เก็บแล้วนะครับเพื่อเราป้องกันก็คือเราจะเก็บเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าคนเดือดร้อนถึงจะทำไม่เดือดร้อนเขาคงไม่ทำนะเราคิดอย่างนี้ง่ายๆนะครับแต่ขอความกรุณาอย่าทำนะครับเพราะหากเดือดร้อนแล้วบอกเราดีกว่านะบอกคณะกรรมการท่านหนึ่งท่านใดก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้าช่วยได้เราจะช่วยให้นะครับแต่อย่าทำแบบนี้นะครับมันไม่ดีนะครับ